สวัสดีครับป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ป๋าโก้ลาได้อครับเด้อครับผมพอดี บ้านที่เราสิเล่นเทคนิคนะครับโรงเรียน เทคนิคครับ ศรีเกียรติครับห่างจากบ้านป๋าโก้ประมาณ30กว่ากิโลครับ เลยถือโอกาสครับมื้อนี้มาพักครับมาพักจักมื้อขออนุญาตลาครับผม อาจจะบ่มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะอาจจะมีคลิปเก่าที่ ถ่ายไว้เนาะครับผม อัปให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นบางคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ป๋าโก้เข้ามาที่บ้านก็มาที่อู่ครับผม ก็เลยบ่ได้อยู่ไลฟ์สดหรือว่า อัดคลิป หมอลำเต้ยลาหรือว่าฟ้อนหน้าฮ้านครับขออนุญาตครับมื้อนี้ขอพักเต็มอิ่มแหน่เดินทาง <laughs> หลายมื้อแล้วเนาะกรุงเทพ ไปกลับกรุงเทพครับโอ้เมื่อยครับ ไกลวิ่งยาวครับพอดีไกลอุบลก็เลยถือโอกาสมาเบิ่งครับ มาเบิ่งรถครับมาเบิ่งรถแล้วก็เข้ามาเช็กความเรียบร้อยทางบ้านนำแหน่ครับผม นี่ครับ นี่ครับรถป๋าโก้ครับผม ครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อเนาะเดี๋ยวตัดต่อให้เบิ่งรถนะครับผม ครับถ่ายเป็นคลิปแล้วจะอัปวิดีโอแล้วก็จะตัดต่อให้เบิ่งครับผม ครับตอนนี้ป๋าโก้อยู่อู่รถครับอยู่บ้านครับอยู่บ้านที่อุบลครับ ครับ ป๋าโก้มีรถ8ล้ออยู่2คันพี่น้อง อีกคันหนึ่ง รับนักท่องเที่ยวไป เที่ยวทางภาคใต้ครับ ไปหลีเป๊ะครับผม ลูกชายไปครับ เหลือคันนี้จอดบ่ได้ออกงานครับ standby ไว้รองานนะครับนะ อีกคันหนึ่งไปที่ภาคใต้แล้วไปเมื่อคืนนี่ครับไปเมื่อวานนี่ครับ ครับภาพอาจจะมั่วๆนิดหน่อยนะครับถ่ายกลางคืนครับผมครับ คันนี้ก็งามอยู่นะพี่น้องครับสกอร์เปียนครับ คันที่ผมถ่าย กับหนุ่มโจครับที่ไปเลาะขายกาแฟนะครับ คันนี้แหละครับสกอร์เปียนครับสกอร์เปียนคิงครับ ท่านผู้ใดได้เบิ่งคลิปครับก็จะ จำได้เนาะครับว่ารถคันนี้ครับเคยไปพาหนุ่มโจไปเลาะขายกาแฟครับ ภาพจะมืดนะครับจักหน่อยนะถ่ายกลางคืน <laughs> กลางคืนบ่ได้เปิดแฟลชครับ ตอนนี้ ประมาณทุ่มกว่าๆพี่น้อง ครับ พาพี่น้องเบิ่งรถทัวร์ <laughs> 8 ล้อครับ8 ล้อแอร์ บ่ได้มืดบ่ได้ถ่ายภายในเบิ่งนำครับมืด ค่ำแล้วมาฮอดผมก็มาฮอดนี่ก็ค่ำแล้วเด้ บรรยากาศครับบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้องบรรยากาศดีมากเลยครับ ตรงไกลๆนู้นครับมูลนี่ครับ ถนนแม่น้ำเลียบแม่น้ำมูลครับตรงไกลๆนะครับ เส้นนี้ ไปหาดคูเดือได้พี่น้อง หาดคูเดือ ครับ ออกหาดคูเดือได้ครับ ตอนในเมืองครับห่างจากในตัวเมืองนี่ประมาณ กิโลน้อยๆครับอูปาโกครับ ตัวเมืองประมาณกิโลกว่าๆเองครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศดีมากเลย เจ้าของบ้านนอนเฝ้าครับ <laughs> พอบ่อยู่หลายเดือนครับ ไมคอน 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 จักความครับ <laughs> ไมคอน หมาจรจัดครับผมเอามาเลี้ยงแต่น้อยๆครับ คันผู้ใดฮู้แถวๆเมืองอุบล ตรงสะพานนี่ครับทางไปหาดคูเดือนี่นะครับ มันจะมีหมู่บ้านครับหมู่บ้านหมาครับ เขาจะเอาหมามาปล่อยครับตรงสวนไอ้ท่านสสเกียงนะครับ โอ้หมาหลายเลยครับ หมาเป็น หลายร้อยตัวครับ แม่บ้านออกไปซื้อเนี่ยมาให้กิน <laughs> วันนี้กินอาหารสุกฮะ <laughs> เจอแม่มา บรรยากาศเงียบครับ บรรยากาศเงียบ เหมาะกับการพักผ่อน <laughs> เสียอย่างเดียวเลยพี่น้องเด้อ คันปีใดน้ำมาหลายๆครับ เบิ่งฮอยครับ ท่วมเด้อพี่น้องครับ ติดมูลเนาะ ติดมูลครับ คันปีใดน้ำวัดท่วมเมืองอุบลครับ อู่ป๋าโก้ก็บ่เหลือเด้อพี่น้องเอ้ยครับ บ่เหลือคือกัน ท่วมคือกันครับพี่น้องครับ คันมาแฮงๆครับ ห่วย มิดหัว <laughs> แถวนี้เป็นทะเลสาบเบิดเลยครับ คือข้างหน้านี่ตรงมืดๆนี่คือ เขาเรียกกุดครับ เป็นกุดเลยครับพี่น้อง อันนี้มันฮกครับ เลิกเลยครับ เป็นกุดครับ กุดปลาค่อเขาเอิ้นกุดปลาค่อนอกครับ ครับ หลังบ้านผมนี่เป็นกุดคือกันครับ เขาเอิ้นกุดปลาค่อในครับ เดี๋ยวผมสิย่างไปถ่ายเบิ่งครับ บรรยากาศดีครับ หน้าก็ติดน้ำครับ หน้าติดถนนด้วย แล้วก็หลังก็ติดน้ำด้วย มาเมื่อพวกพี่น้อง มาแต่เว็นนี่ โอ้ บรรยากาศดีครับ หลังนี้นี่ครับ นี่คือน้ำนี่ครับ แต่น้ำมันแห้งไปแล้วครับ กลางคืนก็สิบ่เห็นหยังครับ <laughs> ครับ แต่คลิปเก่าๆผมเคยอัพให้ FC ได้เบิ่งอยู่ครับ ถ้าคลิปเก่าๆครับ หน้าอู่ติดน้ำติดถนน หลังอู่ติดน้ำด้วยครับ เป็นคลองครับ เป็นกุดครับ เขาเอิ้นกุดครับ กุดปลาค่อใน กุดปลาค่อนอกเนาะพี่น้องเนาะ คันคนอุบลอาจจะรู้จักนะครับพี่น้องนะ ครับ เส้นทางที่ไปหาดคูเดื่อได้ครับ อันนี้อาจจะนอกเรื่องนะพี่น้องครับ FC ป๋าโก้ครับ วันนี้ขออนุญาตลาครับ เพื่อมาชาร์จแบต <laughs> ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL สวัสดีครับ